อยากมีชีวิตที่ดีต้องทำสองสิ่งนี้ มนุษย์เราทุกคนที่ยังมีชีวิตอยู่นั้น จะต้องมีองค์ประกอบ2อย่างอยู่ด้วยกัน ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปไม่ได้ นั่นก็คือจะต้องมีกายกับใจ ถ้ามีแต่กายไม่มีใจเขาเรียกว่าศพ ทิ้งไว้นานๆก็จะเปื่อยจะเน่าจะเหม็น แต่ถ้ามีแต่ใจไม่มีกาย เขาเรียกว่าวิญญาณ บางคนเรียกว่าผี ดังนั้นเมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วว่าชีวิตของเรานั้นประกอบด้วยสิ่งสำคัญ2อย่างนี้ เราก็ต้องดูแลให้ดี อย่างแรกที่เราต้องดูแลก็คือร่างกายของเรา ทำความสะอาด ขจัดสิ่งสกปรกหมกหมมออกไป และก็ต้องออกกำลังกายให้ร่างกายเราแข็งแรง เวลาเราเจ็บป่วยไม่สบายไปหาหมอ หมอก็จะให้ยาเรามาทาน และหมอก็มักจะบอกเราด้วยว่าให้ไปออกกำลังกายด้วยนะ ถ้าร่างกายเราแข็งแรง โรคภัยก็จะไม่มาเบียดเบียน อย่างที่สองที่เราต้องดูแลก็คือใจของเรานั่นเอง ใจนั้นสำคัญกว่ากาย ใจเป็นนาย กายเป็นบ่าว เราคงเคยได้ยินประโยคนี้นะ ถ้าใจอ่อนแอ ถึงแม้ว่าร่างกายจะแข็งแรงขนาดไหนก็ตาม ก็จะหมดเรี่ยวหมดแรง ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี ไม่เชื่อลองไปถามคนที่อกหัก คนที่ผิดหวังท้อแท้ดูนะ ทุกวันเวลาที่ผ่านไปก็จะมีเรื่องราวต่างๆเข้ามาในใจของเราตลอด ส่วนใหญ่ก็มักจะทำให้ใจของเรานั้นไม่สะอาด แล้วเราจะทำอย่างไรให้ใจของเราสะอาด ให้ใจของเราแข็งแรง ป้องกันสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาในใจของเราได้ คำตอบก็คือเราต้องนั่งสมาธิทุกวัน เพื่อให้ใจของเรานั้นสะอาด ให้เกิดสติปัญญา สามารถมองทุกอย่างเป็นไปตามความเป็นจริง และทำให้ใจของเรานั้นแข็งแรง ป้องกันสิ่งที่ไม่ดี ไม่ให้เข้ามาในใจของเราได้ เรามาทำให้องค์ประกอบที่สำคัญที่สุด2อย่างในชีวิตของเรานี้ แข็งแรง ด้วยการหมั่นออกกำลังกาย และออกกำลังใจ ด้วยการนั่งสมาธิอย่างสม่ำเสมอกันเถอะ ถ้าทำได้อย่างนี้รับรองว่าชีวิตนี้ดีแน่นอน ขอเจริญพร